เฮ้สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสี่สิบสามแล้ว ตอนแรกจะออกหกโมง อันนี้สี่สิบสามแล้ว
ตลก
เราจะเดินทางไปที่กาญจนบุรี อำเภอ อำเภอทองผาภูมิใช่ไหม
ใช่
บ้านอีต่อง ไปผมว่าไปกันเลยดีกว่าสายแล้ว เดี๋ยวต้องเดินทางแล้วนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราขับรถมาได้สักพักหนึ่ง ตอนนี้ก็แวะปั๊มปตท เข้าห้องน้ำห้องท่า ซื้อกาแฟกิน หรือว่าจะกินอเมซอนเนาะ ก่อนที่จะเดินทางกันต่อ ขอเติมกาแฟก่อนแล้วกัน จะได้มีแรงขับ หาเติมกาแฟก่อน ได้เหรอ สั่งแล้วเหรอ
ฮะ
สั่งอะไรกาแฟ
ฮะ
ฮะ สั่งอะไร
ถ้าสั่งเอเจนให้เป็นไง
นี่ครับ กินกาแฟกันก่อน กินกาแฟกันก่อนเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เข้าห้องน้ำห้องท่ากินกาแฟอะไรกันเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกันต่ออีกประมาณ สองร้อยกว่ากิโล เดี๋ยวจะไปที่ครัวริมบึงก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปบ้านอีต่องปิล็อก เดี๋ยวจะไปแวะกินข้าวที่ครัวริมบึงก่อน ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ ยาวๆเลยทีนี้ยิงยาวเลย โอเค ไป ลุยอ่า ตอนนี้หลังจากที่ขับรถมาไกลมาก แต่ยังไม่ถึงนะ แวะกินข้าวก่อนที่ครัวริมบึง แวะกินข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้ มาแล้วพริก พริกนี่พริกแกงหมูป่าไหม
ใช่อันนี้แกงหมูป่าอันนี้ไก่ทอด
ปีกไก่ทอด จิ้ม โอเค ตอนนี้เราก็กินกินข้าวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะไปที่รีสอร์ทแล้ว อันนี้รอรอรอนานไหม
นิดหน่อย
ฮะ
นิดหน่อยแต่ก็ได้อยู่
รอนานนะแต่อิ่มนะแต่ได้เยอะนะ
ได้เยอะ
ก็เดี๋ยว เราจะไปที่พักแล้ว เดี๋ยวจะเข้าที่พักแล้วอีกสี่สิบโลประมาณชั่วโมงนึง ผมต้องขับรถต่อเยอะเลยเหนื่อย ไปเราไปกันดีกว่า ไป้าลุย ครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ถึงจุดชมวิวแล้ว จุดชมวิว นี่ผมมาถ่ายวิวอะ ถ่ายจุดชมวิวก่อน นี่ครับ อ่า
ถ่ายให้ถ่ายรูปให้
นี่ครับ นี่คือจุดชมวิวระหว่างทาง จุดชมวิวระหว่างทางที่จะไปปิล็อก โห สวยมาก สวยปะ เนาะ สวยมากเลย เย้
เกือบตาย ใกล้ละ
ถึงแล้วว่าอีต่อ อีกรอบ โอ้ นี่ อ่ะ ตอนนี้ก็ถึงถึงที่พักแล้วนะครับ ที่พักบ้านยายกะเหรี่ยง บ้านปิล็อกอากาศเย็นอ่ะ ไม่ต้องไม่มีไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมอ่ะ นี่ มาดู ห้อง ไม่มีแอร์ ไม่มีพัดลม เพราะอากาศเย็นมาก อากาศเย็น โอ้วิวสวยมากครับ ดูวิวหลังห้อง เนี่ย เดินเล่นตอนกลางวัน ตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายสามโมงครับ มาอยู่ที่หมู่บ้านปิล็อกแล้วถึงแล้ว มาถึงตอนบ่ายสองเนาะ
อืมใช่
มาถึงตอนประมาณบ่ายสองกว่า
และเยอะจัด
ๆเยอะไปหน่อย
<laughs>
นี่ครับ อากาศดีนะ นี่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  โอ้โหมึนหัวนะนี่ อากาศดีนะ หมาเด็ก หมาเด็กเหรอ ตัวเล็กๆใช่ไหมเนี่ย
ตัวเล็กตัวน้อย
ตัวเล็กตัวน้อย
ได้คัน
มีหมาด้วย โอ้ ตอนนี้เรากำลังไปเดินเดินไปเนินเนินเสาธงครับ ตอนนี้ เดินจากที่พักไปประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร เป็นอะไรนะช่องทางมิตรภาพใช่ปะ
อืม
ช่อง
ระหว่างไทยพม่า
เป็นช่องมิตรภาพระหว่างไทยพม่า เป็นเขตชายแดนครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมวิวตอนเย็น ว่าจะเป็นอย่างไร ไปชมกันครับ โหเดินยากเหมือนกันนะนี่
เออเสาธง
เจอย่างเสาธง
แล้วขับรถขึ้นมาเขาเขาคิดว่าวนมาจอดข้างบนได้เลย
ได้เหรอ นี่ ถึงแล้ว เห็นเสาธงแล้ว อ้าวธงพม่าค่ะ
มันหมุน
โอ้สวยเหมือนกันนะ โอ้โหเองสวย
โอ้ เสียดายต้นกล้วย
นี่
นู่นฝั่งนู้นน่ะ นั่นแหละฝั่งนั้นน่ะเนินช้างศึก
นั่นพม่าไหมเหรอ
ไม่ใช่พม่าฝั่งนู้น เนินช้างศึก
เอาละตอนนี้จะ กำลังเดินไปขึ้นสองแถวไป เนินช้างศึกใช่ไหม
ใช่
ขึ้นสองแถวไปเนินช้างศึก เพราะว่า ตอนแรกว่าจะขับรถขึ้นไปเองแต่เป็นรถเก๋ง เขาบอกว่ารถเก๋งอย่าเลย ก็เลยไม่เอาดีกว่าเสียตังค์ขึ้นสองแถวดีกว่า น่าจะดีกว่า
อันนี้อ่ะ
ไปไปกัน ตอนนี้ก็ขึ้นสองแถวมาแล้วนะครับ ขึ้นเป็นรถกระบะของ คนในหมู่บ้านเนาะเสียคนละห้าสิบบาท ก็ดีกว่าเราตัวเองขึ้นไปเนาะเพราะว่าทางมันโหดพอสมควร ก็ใช้เวลาไม่นานครับขึ้นไป ก็จะมีวิวข้างๆทางให้ชมเป็นภูเขา สวยมากครับทุกคนดู เป็นแบบนี้ตลอดทางเลยระหว่างระหว่างทางขึ้นสวยมาก มาถึงแล้วนะครับ เนินช้างศึก สวยมาก โคตรสวยอากาศ บอกเลย อากาศดี เวอร์ สวยมากจริงเนาะ
อืม
แล้วอากาศดีด้วย โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ กลับมาถึงห้องพักแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จประมาณสักจะสี่ทุ่มแล้ว วันนี้ก็ ออกจากบ้านมาเช้าตั้งแต่ เกือบเกือบเจ็ดโมงเนาะเดินทางมา ใช้เวลาประมาณ ห้าชั่วโมง ขับรถประมาณห้าชั่วโมงถึงอำเภอปิล็อกนะครับแต่ก็จริงๆก็มีแวะ เข้าห้องน้ำด้วยแวะปั๊มด้วยอะไรด้วยเนาะกินกาแฟ ก็มาถึงอำเภอปิล็อกก็ใช้เวลามาห้าชั่วโมงแล้วก็แวะกินข้าวที่ครัวริมบึง เสร็จปุ๊บก็ขับรถเข้ามาที่บ้านอีต่องมาที่รีสอร์ทเลยก็ บรรยากาศดีมากครับประทับใจไม่เคยมาเลยมา พอมาถึงปุ๊บบรรยากาศอากาศดีมากชอบมากๆเลยคือแบบ คืออากาศดีมากๆถ้าได้มาสัมผัสนี่คือแบบ อากาศดีจริงๆอ่ะเนาะ อากาศดีมากเลยก็ พอมาถึงก็ประทับใจมาก แต่ว่า ทางตั้งแต่ทางตั้งแต่ตรง ทางตั้งแต่ตรงที่จะกำลังจะเข้า อ่าบ้านอีต่องประมาณสามสิบโลอ่ะโอ้โหที่เขาบอกสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้งนะครับ สุดยอดจริงๆคือ เอาง่ายๆเลยคือ มีคนเมาโค้งอ่ะ <laughs> มีคนเมาโค้ง
<chuckles>
คือถ้าเป็นมือใหม่นะ มือใหม่ตัวเองคิดว่าไงก็ ยากเหมือนกันเนาะ
ก็ต้องมาเรื่อยๆใช่
เนาะ ถ้าถ้าเป็นมือใหม่แบบไม่มีประสบการณ์
ยาก
คือขับรถขึ้นเขาลงห้วยอะไรเงี้ย ผมว่าก็อันตรายเหมือนกันนะ เพราะมีรถส่งรถสวนด้วย แต่ก็ไปได้ รถเก๋งอะไรเงี้ยไปได้ใช่ไปได้คนมาท่องเที่ยวเยอะถนนดีใช่ถนนดี
ถนนก็ดี อืม
ถนนดีตลอดทางเลยแต่แค่ว่าอาจจะ ช่วงโค้งช่วงขึ้นช่วงลงอะไรเงี้ยต้อง
อืมช่วงซ่อมสะพาน
ใช่ไหม
ใช่
มันจะมีช่วงโค้งขึ้นมาแล้วมีป้ายเตือนว่าช่วงซ่อมสะพานอันตรายมากต้องชะลอเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ตกเขาแน่นอนเลย อันตรายเนาะ อันนี้ก็ เราก็ไปที่เนินช้างศึกมา วันแรกไปเนินช้างศึก เสร็จปุ๊บไปดูพระอาทิตย์ตกก็สวยมาก เนินช้างศึกนี่คือสวยมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอาจจะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นไปดูหมอกไม่รู้มีหมอกมีป่ะหมอกไม่น่ามีหรอกแต่ว่าอาจจะอากาศจะดี
ช่วง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่า วันนี้เราขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกแล้วลงมาแล้วก็มาหาข้าวกิน ที่หมู่บ้าน อะไรประมาณนี้แล้วก็กลับมาที่ห้องพัก ก็อันนี้คือวันแรกสรุปหนึ่งวันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีแวะหลายที่อยู่เนาะจะไปน้ำตกจ๊อกกระดิ่งด้วย
ใช่ ใช่
มี อ่าคาเฟ่คาเฟ่ด้วยมีหลายที่เลยพรุ่งเนี้ยพรุ่งนี้ไม่น่าจะแวะเยอะ
ใช่ ใช่
ถ้ามีเวลาจะเข้าเขื่อนด้วยมั้งนะแวะหลายที่เลยพรุ่งนี้ขากลับ
ใช่
แต่ว่าวันนี้ไม่ไหวแล้วขอไปพักผ่อนก่อนนะครับเพื่อนๆ ไปละ